อยากเป็นแม่ทีมยอดขายปัง ฟังคลิปนี้ นั่นคือคุณจงโน้มน้าวและสร้างวินัยของตัวเองให้เป็น ในออนไลน์เนี่ยก่อนที่คุณจะไปโน้มน้าวใจคนอื่น คุณต้องโน้มน้าวตัวเองให้เป็นวันนี้ออกมากดกล้องไลฟ์แล้วหรือยังวันนี้ออกมาทำคลิปแล้วหรือยังวันนี้คุณมาโพสต์มาทำวิดีโอแล้วหรือยังพูดง่าย ๆ ก็คือตัวคุณเองต้องทำให้เป็นตัวอย่างก่อนครับ อยากได้ทีมแบบไหน อยากดึงคนเข้ามาแบบไหน คุณจงทำให้คนเขาเห็นศักยภาพในตัวของคุณเองก่อน เพราะคนส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้ดูจากสิ่งที่คุณพูด แต่เขาดูจากสิ่งที่คุณทำเคล็ดลับนี้เอาไปใช้ได้เลยครับ นั่นคือทำให้เห็นเป็นให้ดูสำเร็จง่ายนิดเดียวบนออนไลน์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณและทีมงานของคุณฝากแชร์ด้วยนะครับ เอาใครแชร์ให้ครูอิ๊ดดี้ขอให้คนนั้นขายดีๆนะครับ